รัฐบาลสั่งมาผมจะเข้าตีให้
คือเราพร้อมทำทุกอย่างแต่ขอให้รัฐบาลสั่ง
ก็รัฐบาลเขาสั่งได้หรือไม่ได้ก็เป็นไปดูที่ว่าเราอยู่ในภาคีอนุสัญญาอะไรใครเขาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมรู้ทุกคนก็ใจร้อนทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างที่ต้องการนะนะ นี่วันเนี้ยผมผมว่าผมคิดว่าพวกผมก็ไม่ต่างกับผู้ท่านนะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่ท่านว่าเขาทำไม่ทำอ่ะเขาก็ไม่ต่างกับผู้ท่านอ่ะก็อยากทำให้มันเรียบร้อยนะวันนี้เราต้องต้องดูต้องดูให้ดีนะครับว่าการทำอะไรต่างก็ตามเนี่ย มันจะทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่นะ ไม่ยากหรอกครับรบกันนะไม่ยากผมผมยืนยันได้ว่าถ้าสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ผมก็ยึดผมก็ต้องยึดให้ได้นะก็ตอบตอบตอบคือก็ตอบโต้ไปนะครับเท่าที่เท่าที่จะต้องทำให้เขาหยุดอ่ะ ถ้าเขายิงมาแล้วเรายิงตอบโต้ไปแล้วยังไม่หยุดเราก็ต้องยิงมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเหตุการณ์ลุกลามบานปลายเป็นสงครามระหว่างประเทศเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ก็คนไทยทุกคนก็มาช่วยกันก็แล้วกันนะเราก็พร้อมรบให้ รักษาอธิปไตยก็ต้องรบแล้วก็ก็ทั้งประเทศก็เดือดร้อนกันไปหมด ไม่เป็นไรถ้าถ้าคิดว่ามาถึงเวลาจำเป็นที่ควรจะรบก็รบ